นี่ก็จะพาพวกเราจะพาไปเที่ยวเยี่ยมชมหมู่บ้านนวัตวิถี เศรษฐกิจพอเพียง ครับ
One, two, three, come on! Come on, come on. One, two, three, come on!
วันนี้จะพา มาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของสวนลุงจินครับ มาดูว่าในสวนนี้จะมีอะไรบ้างครับไปชมเลยครับ
ครับเป็นป้ายแสดงการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะครับ หม่อนเลี้ยงไหมสารพัดประโยชน์นะครับ สามารถเป็น อาหารหม่อนไหมพืชสมุนไพรเครื่องดื่ม เพื่อมนุษย์นะครับ
ครับผมก็มีอะไรในหม่อนผลสดนะครับผมประโยชน์ของมันก็คือจะใช้ ลด ความเสี่ยง การเกิดโรคมะเร็งนะครับผมสองก็คือลดอาการแพ้ต่างๆสามลดอาการดูดซึมของน้ำตาลใน ลำไส้เล็กครับผม
การเรียนรู้การทำปุ๋ยหมักนะครับ ส่วนผสมของปุ๋ยหมักนะครับ เศษพืชแห้ง พันกิโลกรัมนะครับ มูลสัตว์ สองร้อยกิโลกรัม ปุ๋ยไนโตรเจน สองกิโลกรัมและ สารเร่ง ซุปเปอร์พอดอหนึ่งหนึ่งซองครับ
นะครับ อันนี้คือแผนผังศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรนะครับ ก็จะมีแปลงผักปลอดสารพิษนะครับมะม่วงมะละกอทุเรียนฝรั่ง ไผ่หมากเงาะมังคุด ไม้ยืนต้นนะครับ แล้วก็ มะพร้าวกล้วย อ้อยมะนาว แล้วก็แหล่งน้ำนะครับผม แล้วก็ส่วนทางนี้จะเป็นคอกสัตว์นะครับ เรือเพาะชำนะครับ อาคารแปรรูปผลผลิตนะครับ ทุกสาขา
มาศึกษา เรียนรู้มาที่วะ
ครับก็จะมีการเลี้ยงวัวเพื่อนำมูลสัตว์ไป ผสมเป็นปุ๋ยชีวภาพใช้ในสวนของตัวเองนะครับ หญ้าก็จะเป็นหญ้าที่ขึ้นตามสวนนะครับ เป็นการกำจัดวัชพืชและได้ประโยชน์สองด้านครับ
ผมสำหรับตรงนี้ครับเป็นจะเป็นฐานการเรียนรู้การปลูกมะนาวในท่อนะครับผม ไปดูกันเลยครับ
ไปไงวะ
ครับนี่ก็คือไก่ที่เลี้ยงไว้บริโภคภายในฟาร์มนี้นะครับ
ครับนี่ก็คือสวนหม่อนไหมนะครับผม ข้างหลังนี่ครับ ไปชมกันเลยครับผม
นี่ก็คือ ต้นฝรั่งนะครับ ไปชมเลยครับ
ไม่นี่อันนี้ก็เริ่มเกียร์
ครับและนี่ก็คือผลหม่อนนะครับผม ตรงเลยครับ
แล้วเราก็จะแดด นี่ครับ
เราตามไปดูข้างในกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง ก็จะเป็นบ่ออนุบาล กบนะครับ ก็เป็นบ่อที่สองครับ บ่อระยะฟักจากลูกออสมาเริ่มเป็นตัวกบครับ
เป็นบ่อพร้อมจำหน่ายนะครับ